สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนคุณครูเจี๊ยบนั่นเองค่ะ วันนี้วันอะไรสีเขียวเอ่ย ใครพอทราบบ้าง วันอะไรสีเขียวคะ วันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะยังอยู่ในหน่วยกลางวันและกลางคืนนะคะเมื่อเด็กๆเจอคุณครูแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะ ใครตอบได้บ้างว่าต้องทำอะไร ต้องเอาอะไรขึ้นมาเอ่ย นี่ เอามือขึ้นมาใช่ไหมคะ เป็นดอกบัวตูมสวยๆเลยและ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาเจอกัน วันนี้เรามาเจอกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาเจอกัน วันนี้เรามาเจอกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ไหนใครพร้อมแล้ว ยกมือขึ้นเลย คุณครูเจี๊ยบพร้อมแล้วค่ะ ใครพร้อมแล้วบ้างถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี
วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องกิจกรรมที่ทำในเวลากลางวันและเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมที่ทำในเวลากลางวันกันนะคะเด็กๆ ในช่วงเวลากลางวันนะคะ เรามีกิจวัตรประจำวันและกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่จะต้องทำแบบมากมายเลยค่ะเด็กๆไม่ว่าจะเป็นอะไรก่อนคะ ตื่นนอนนั่นเองค่ะ ไหนใครตื่นแต่เช้าบ้างยกมือขึ้นเลย คุณครูเจี๊ยบก็ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ และตื่นขึ้นมาเสร็จแล้วต้องอะไรเอ่ย อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวหนูมันสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคมปากหอมน่าชม เพราะหนูแปรงฟันนี่ รูปนี้คืออะไรเอ่ย อาบน้ำนั่นเองค่ะ ต้องอาบน้ำ ล้างหน้าใช่ไหมคะ แปรงฟันนะคะ ชำระล้างร่างกายนะคะ ให้สะอาดนั่นเองค่ะ เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้ว ต้องทำอะไรต่อเอ่ย ทำอะไรคะ รูปนี้คืออะไรเอ่ย มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อร่อยดี คือรับประทานอาหารเช้านั่นเองค่ะเด็กๆ อาหารเช้านะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะเด็กๆฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมรับประทานอาหารกันนะคะ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ไปไหนต่อเอ่ย ไปโรงเรียนของเรานั่นเอง แต่ช่วงนี้คือเป็นช่วงสถานการณ์โรคโควิดระบาดนะคะ เด็กๆต้องเรียนออนไลน์กับคุณครูเนาะ ถ้าเกิดสถานการณ์ปกติแล้วเด็กๆต้องไปโรงเรียนใช่ไหมคะ โรงเรียนนะคะก็จะมีกิจกรรมที่คุณครูเจี๊ยบเนาะจัดให้เด็กๆได้ทำมากมายเลยค่ะเด็กๆ และต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูกิจกรรมที่ทำในช่วงเวลาอะไรเอ่ยกลางคืนกันนะคะ กิจกรรมนะคะที่เราจะทำในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ก็มีเยอะมากมายเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเราไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ เราก็กลับมาจากโรงเรียนใช่ไหมคะเด็กๆ เมื่อถึงบ้านแล้ว เด็กๆก็จะต้องทำอะไรเอ่ย ทำอะไรคะ ล้างมือใช่ไหมคะ ล้างมือ ล้างเท้า ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ เพราะว่านะคะ เด็กๆก็มองไม่เห็นเชื้อโรคกันใช่ไหมคะ เชื้อโรคเป็นอะไรที่อันตรายและสกปรกมากเลยค่ะเด็กๆ ฉะนั้นเด็กๆเมื่อกลับมาถึงแล้วจะต้องล้างมือล้างเท้าล้างหน้าของเราให้สะอาดนะคะ และเด็กๆต้องทำอะไรต่อคะ ดูในภาพเลย ต้องทำการบ้านใช่ไหมคะ ทบทวนบทเรียนนั่นเองค่ะ ที่เด็กๆจะได้เรียนมานะคะ นี่อย่างเช่น เดี๋ยวเด็กดูคลิปคุณครูเจี๊ยบจบแล้ว คุณครูเจี๊ยบก็จะให้การบ้านเด็กๆไปใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องทำการบ้านนะคะ ที่คุณครูเจี๊ยบสอนนั่นเองค่ะ และส่งมาให้คุณครูเจี๊ยบตรวจด้วยว่าเด็กสามารถเข้าใจเนื้อเรื่องที่คุณครูเจี๊ยบสอนได้หรือเปล่านั่นเอง กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็คืออะไรเอ่ย อีกแล้วอะไรเอ่ย มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ ก็คือรับประทานอาหารเย็นนั่นเองค่ะ เด็กๆต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้ง3มื้อนะคะเด็กๆ ก็จะทำให้ร่างกายของเด็กอะไรเอ่ย แข็งแรงนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กรับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว ไปไหนต่อคะ อาบน้ำชำระร่างกายใช่ไหมคะ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวเข้านอนนั่นเองค่ะ และกิจกรรมต่อไปคืออาบน้ำเสร็จแล้วคือเข้านอนนั่นเองค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แต่เด็กๆคนไหน <coughs> แอบเล่นโทรศัพท์ในที่มืดบ้าง ก่อนนอนต้องปิดไฟใช่ไหมคะ ใครแอบเล่นโทรศัพท์บ้าง บอกคุณครูมาเลยค่ะ ดีไหมคะ แอบเล่นโทรศัพท์ก่อนนอน แอบเล่นโทรศัพท์ในที่มืดดีไหม ไม่ดีนั่นเอง เพราะจะทำให้สายตาของเด็กๆเสียนะคะ ปวดแสบปวดร้อนสายตาเสียเลยค่ะเด็กๆ ทำให้สายตาสั้นนั่นเอง มาดูการบ้านกันนะคะเด็กๆ ประจำวันพุธสีอะไรเอ่ย สีเขียวนั่นเอง ให้เด็กหยิบชุดเสริมประสบการณ์เลยค่ะ เล่มสีฟ้าเล่มนี้เลย และให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 14 นะคะ ซึ่งจะมีเลข 1 กับเลข 4 นะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะเด็กๆ ลองสังเกตดูนะคะ ภาพนี้ก็คือ กลางวันหรือ กลางคืนคะ ให้เด็กๆลองสังเกตดูนะ มีอะไรคะ มีดวงจันทร์กับดวงดาวใช่ไหมคะ เป็นสัญลักษณ์ของกลางวันหรือกลางคืนเอ่ย ใครตอบได้บ้าง เก่งมากเลยค่ะ กลางคืนนั่นเอง หน้านี้ก็จะให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะนี่และระบายสีภาพที่สัมพันธ์กันนั่นเอง ภาพเป็นภาพ ของช่วงเวลากลางคืนใช่ไหมคะก็จะมีอะไรเอ่ย ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวนั่นเองกับนี่ดวงดาวใช่ไหมคะระยิบระยับสีเหลืองเลยเด็กๆดูภาพที่1นะคะ ภาพที่1ก็จะเป็นอะไรเอ่ย พระอาทิตย์ใช่ไหมคะมีหรือเปล่าลองสังเกตดูนะติ๊กตอกติ๊กตอก นี่ภาพที่2อะไรเอ่ย ดวงจันทร์นั่นเองมีหรือเปล่านะกลางคืนและภาพที่3ดวงดาวมีหรือเปล่านะ ลองดูซิรูปไหนถูกต้อง เดี๋ยวคุณครูเจี๊ยบจะทำเครื่องหมายไว้นะคะ <coughs> ว่าเด็กควรจะระบายภาพไหนกันนี่เมื่อเด็กสังเกตดูแล้วนี่ภาพไหนถูกต้องเอ่ย นี่ภาพนี้ใช่ไหมคะดวงจันทร์ กับดวงดาวนั่นเองค่ะ ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆและ ใบงานที่2นะคะ ใบงานต่อไปก็คือนี่เปิดไปหน้าที่15เลยค่ะเด็กๆซึ่งจะมีเลข1กับเลข5อยู่ตรงนี้นะคะภาพนี้คุณครูเจี๊ยบก็จะให้เด็ก เขียนวงกลมล้อมรอบภาพ สิ่งที่ให้แสงสว่างนั่นเอง เด็กๆดูนะคะว่า ภาพไหนให้แสงสว่างบ้าง ภาพไหนให้แสงสว่างบ้างนะอันนี้คืออะไรเอ่ย เทียนไข เทียนไขสามารถให้แสงสว่างไหม ลองนึกดูนะ ภาพต่อไปคืออะไรเอ่ยร่ม ร่มมีแสงสว่างหรือเปล่า เด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะอันนี้คืออะไรเอ่ย <coughs> ไฟฉาย ไฟฉาย มีแสงสว่างไหมนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย นี่หลอดไฟนั่นเองมีแสงสว่างไหมนะลองคิดดูนะ และอะไรเอ่ย แว่นตานะคะ แล้วก็หมวกใช่ไหมเอ่ยลองนึกดูนะ ว่าอันไหนให้แสงสว่าง เรามาทำการทดลองกันนะคะเด็กๆเด็กๆดูภาพประกอบไปด้วยกันนะคะกับใบงานเนาะดูภาพประกอบนะในภาพก็จะมีไฟฉายใช่ไหมคะอันนี้คือไฟฉายนั่นเองมาดูซิว่า ให้แสงสว่างจริงหรือเปล่าในเวลากลางคืนเนาะช่วยให้เรามองเห็นดูนะดูนะ นี่ สรุปแล้วมีแสงไหมคะ มีแสงเนาะมีแสง ก็ทำให้เราช่วยในการมองเห็นนะคะนี่ให้แสงสว่างนั่นเองแสดงว่าไฟฉายถูกต้องไหมเอ่ย นี่ ถูกต้องไหมคะ ภาพไหนถูกต้องให้เด็กวงกลมล้อมรอบภาพได้เลย นี่ วงกลมล้อมรอบภาพได้เลยค่ะ ภาพไหนให้แสงสว่าง ภาพต่อไปนะคะ ร่มนะคะ นี่ อันนี้คือร่มใช่ไหมคะ เอ๊ะ ร่มให้แสงสว่างได้ไหมนะ ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมเอ่ย เด็กๆคิดว่าอะไรเอ่ย ได้ไหม ไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นครูเจี๊ยบก็จะไม่วงกลมล้อมรอบภาพนะคะ ภาพต่อมาคือ อะไรเอ่ย อะไรคะ ใครตอบได้บ้าง เทียนไขนั่นเอง ดูนะ คุณครูเจี๊ยบจะจุดนะคะ ว่ามันสามารถให้แสงสว่างได้จริงหรือเปล่า นี่ ให้แสงสว่างได้ไหมคะ ว้าว เห็นไหม ให้แสงสว่างได้เปล่า เด็กๆคิดว่าไง คิดว่าไงคะ ให้แสงสว่างได้ไหม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ลองทายกันดูนะ ว่าให้แสงสว่างได้จริงหรือเปล่า นี่ ตาแดคุณครูเจี๊ยบวงกลมล้อมรอบภาพใช่ไหมคะ แสดงว่าให้แสงสว่างได้นั่นเอง ดับเลย ภาพต่อไปนะคะ คืออะไรเอ่ย อะไรนะ อันนี้คืออะไรคะ แว่นตาใช่ไหมคะ แว่นตา นี่คุณครูเจี๊ยบใส่แล้ว ให้แสงสว่างได้ไหม ทำให้เรามองเห็นในเวลากลางคืนได้ไหมคะ ได้หรือเปล่า ไม่ได้นั่นเองค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย หมวกใช่ไหมคะ หมวกนะ นี่คุณครูเจี๊ยบลองใส่ละ ลองใส่แล้ว หมวกให้แสงสว่างได้ไหม นี่ ให้แสงสว่างได้ไหมคะ ตืด ไม่ได้นั่นเอง ไม่ได้นะคะ หมวกให้แสงสว่างไม่ได้นั่นเอง ให้แสงสว่างไม่ได้ อันต่อไปคือ เหลืออะไรคะ เรายังเหลือรูปอะไรอยู่ หลอดไฟใช่ไหมเอ่ย ให้แสงสว่างได้ไหมนะนี่คือหลอดไฟของคุณครูเจี๊ยบนะ เป็นรูป UFO เลย รูปยานอวกาศเนาะ นี่ ให้แสงสว่างได้ไหม ลองทายดูนะ นี่ นี่ ให้แสงสว่างได้ไหมคะ ดูแสงสิเด็กๆ ดูแสงสิ นี่ แสดงว่าเด็กๆสามารถมองเห็นในเวลากลางคืนได้ไหม ติ๊กตักติ๊กตัก ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมนะ มีแสงสว่างด้วย มีแสงสว่างด้วยค่ะ ฉะนั้น นี่ ภาพไหนทำให้เราสามารถมีแสงสว่างได้บ้าง เห็นแสงสว่างได้ในช่วงเวลากลางคืน ก็คือ อะไรเอ่ย อะไรคะ ไฟฉายนั่นเอง นี่ไฟฉายนะคะ ไฟฉาย และก็เทียนไขอันนี้นะคะ แล้วก็หลอดไฟนะคะ หลอดไฟ นี่คือหลอดไฟนั่นเอง เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ก็อะไรเอ่ย เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปใช่ไหมคะ ถ่ายรูปส่งเข้าไลน์กลุ่มคุณครูเจี๊ยบนะคะ แล้วเจอกันอีกทีนะคะเด็กๆ ในวันศุกร์นี้เองค่ะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ปะติดนะคะ จะเป็นรูปกลางวันและกลางคืนนะคะ จะให้เด็กติดตามจินตนาการเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะทำคลิปวิดีโอให้เหมือนเดิม ไว้ทำพร้อมกันนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งทำเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย